อ่าสมมติว่าภาคเช้าภาคกลางวันอ่ะกลางวันจะต้องกินข้าวกันละนะคะ กินอะไรดีนะ อ้าวมาหม่ำหม่ำหม่ำข้าวกันดีกว่าหม่ำข้าวกันนะคะอ่าพอลูกพอลูกจะมานั่งเก้าอี้ทานข้าวนั่งโต๊ะทานข้าวแล้วเราก็เอาจานมาปกติได้จานข้าวของกินเต็มไปหมดเลยเราก็อาจจะแกล้งๆก็ได้นะคะแกล้งเอาจานเปล่ามาเอาช้อนมากินข้าวกันเถอะแล้วเราก็นั่งกินข้าวนั่งกินข้าวไปแล้วสังเกตดูว่าลูกจะมีปฏิกิริยาอะไรกับเรานะคะอันนี้คือเราแกล้งเขานิดหนึ่งนะคะนิดหนึ่งเพื่อ เพื่อกระตุ้นการโต้ตอบ ถ้าเรามีทุกอย่างให้เขาพร้อมแล้ว อย่าไปแกล้งบ่อยนะบางโอกาสแค่นั้นแกล้งได้บางโอกาสสลับสลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะ อ่ะ พอเขาก็จะแอะกับเราแล้วอ๋อแล้วก็อ๋อสิอ๋อข้าวเหรอมัมมัมอู้มัมมัมหนูไปไหนมัมมัมใช่ไหมลูกใช่ไหม อืมใช่ไหมใช่ไหมนะคะอย่าลืมภาษากายแล้วคำศัพท์สั้นๆใช่ใช่ข้าวมัมมัมยังไม่มีเลยเนี่ยคุณแม่นี่ คุณแม่นี่แย่จังเลยนะคะเราก็พูดไปคุยไปเนาะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่มตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.